สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้อำนวยการทหารเรือชี้แจงกรณีมีกระแสข่าวเรือประมงเวียดนามกว่าหนึ่งร้อยลำบุกทำประมงเสรีที่อ่าวนครศรีธรรมราชโดยยอมรับว่าที่ผ่านมาก็มีจำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้มากมายตามที่เป็นข่าวซึ่งกองทัพเรือมีการจับกุมผู้บุกรุกอย่างต่อเนื่องปีที่แล้วจับได้ถึงหกลำและยังคงดำเนินนโยบายตามที่รัฐบาลสั่งการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนำก่อนแต่ถ้าไม่เข้าใจกันกองทัพเรือก็จับจริง โดยกองทัพเรือและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลสั่งการไปแล้วว่าต่อไปนี้เรือรบไทยเรือของศรชลจะต้องเข้าอยู่ในพื้นที่ห้ามเรือเวียดนามเข้ามาในอาณาอธิปไตยของประเทศไทยเด็ดขาด ทั้งนี้เราเป็นมิตรกันที่ผ่านมาเราก็แจ้งเตือนขอร้องว่าอย่าเข้ามาแต่ต่อไปนี้ขอชี้แจงว่ากองทัพเรือจะจับจริงและส่งตำรวจดำเนินคดีขอความกรุณาอย่าเข้ามาเพราะกองทัพเรือจะปกป้องอธิปไตยของไทยและรักษาผลประโยชน์ให้แก่คนไทยส่วนจะประสานกระทรวงการต่างประเทศอย่างไรนั้นผู้บัญชาการทหารเรือระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศทำอยู่แล้วด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสั่งให้มีการติดตามอย่างใกล้ชิดพร้อมย้ำให้มีการลาดตระเวนตรวจสอบเพราะน่านน้ำประเทศไทยมีทรัพยากรที่ดีในระยะหลังมีปัญหาเรื่องการทำการประมงผิดกฎหมายหรือ ไอ ยู ยู ชาวประมงไทยไม่สามารถออกไปจับปลาได้ซึ่งจะเห็นว่าในช่วง สี่ถึงห้า ปีให้หลังนี้น่านน้ำไทยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นทั้งนี้หากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจัง